วันที่ 2 กันยายน 2564 ช่วงนี้ที่ วัดกำลัง ต่อเติม ศาลา เล็ก โดยการ ปูกระเบื้อง พื้นข้างในศาลา ก่อนหน้านี้ก็ ติดกระจกรอบศาลา ก็คือกระจกตรงเนี้ย ติดกระจกรอบศาลาแล้วก็ปูพื้นข้างใน เดี๋ยวจะพาเข้าไปดู ช่างกำลังทำการปูได้ 60% แล้ว 70% วันนี้น่าจะ เป็นกระเบื้อง แกรนิโต้ ผิวมัน กระเบื้องขนาดใหญ่ นี่ช่างกำลังปู นี่เขาเรียกปูแบบเปียก ปูนเปียก ลักษณะปูกระเบื้องแผ่นใหญ่เขาจะปูอีกลักษณะหนึ่งเขาเรียกขุยหนู กึ่งแห้ง อันนั้นจะ ปูแบบ ที่ระยะปูมันหนาหน่อยก็จะปูแบบนั้นได้ แต่ระยะของเรามันจะบาง เพราะว่า มันมีเฟรมของ กระจกเพราะเราก็ติดกระจกก่อนปูกระเบื้อง ธรรมดาเขาต้องปูกระเบื้องก่อนติดกระจก แต่เราติดกระจกก่อนมันก็จะมีเฟรมข้างล่าง ที่มันบังคับให้เราต้องปูวิ่งไป ตามเฟรมข้างล่าง ทีนี้ เมื่อวิ่งไปตามเฟรมข้างล่าง มันก็ทำให้ระยะ ผืนปูนที่มันอาจจะมันมีพื้นที่บางบ้างหนาบ้าง อย่างตรงนี้ มันเป็นพื้นที่บางก็ต้องใช้ปูนกาวอย่างเดียว เป็นปูนกาว ปูนเปียก เป็นปูนกาวเฉพาะ ที่เขาใช้ติดผนัง เพราะว่าพื้นมันบาง ระยะปูมันบาง ก็คือขอบตรงเนี้ย ขอบ ระยะ พื้นของกระเบื้องกับ พื้นปูนเนี่ย มันได้ปูนน้อยต้องใช้ปูนกาว เราใช้ปูนเบเยอร์ ปูนกาวนู่น แต่ถ้าเป็นที่มันหนาหน่อยก็จะใช้ปูนกาวผสมปูนเสือปูนก่อแล้วก็ทรายด้วยเพื่อไม่ให้มันเปลืองเกินไป แล้วก็ ทรายเนี่ยมันต้องผสมหน่อยนึงถ้าปูหนา ปูนมันจะได้ไม่แตก ไม่กระด้างแต่ถ้าปูบางอย่างนี้ไม่เป็นไรเพราะปูนกาวเขาทำมาเพื่อปูบางอยู่แล้ว แต่ถ้าปูนเสือปูนก่อฉาบเขาไม่ได้ทำมาเขาไม่ได้ผสมกาวมา มันจะต้องผสมทรายให้มันหน่อยนึง นี่คือปูเสร็จมันก็จะเป็นประมาณนี้ นี่คือประมาณ60กว่าตาราง เมตร ก็ ในส่วนของกระจก ก็ทำการติดเรียบร้อย รอบอาคาร นี่ กระจก ก็มีประตูรอบอาคาร เดี๋ยวกระเบื้องนี้จะต้องปู ฟุตบาทอีก อันนี้ปูด้านในก่อน ก็กระจก แล้วก็ค่าแรงกระจก ก็ ผู้ใหญ่น้อยเป็น
ใช้ถังเลย
เจ้าภาพ
มีไหม
ให้พระอาจารย์ เพราะว่าฝนมันสาดแรง แล้วก็หมาแมวเราก็
ตู้เก็บก็ได้
มันถูมันลำบากก็ติดกระจก
บานตู้ใหญ่
เมื่อปูกระเบื้องเสร็จมันก็คงจะอาจจะ ติดฝ้า
ได้ประมาณ
เพราะด้านบนยังไม่ได้ติดฝ้า
สอง
อาจจะมีติดฝ้าในอนาคต
เอาไว้ตู้อย่าให้เหลือ
อันนี้คือกระจกนี้ก็จะมีประตูรอบประตูบานเลื่อน
เผื่อมันไม่จบเผื่อมันไหล
นี่คือ
ลองดูก่อน
ยังไม่ได้ยาแนว ในส่วนของกระจก ก็พ่อใหญ่น้อย
ถ้ามันไหล
เป็นเจ้าภาพให้อนุโมทนาสาธุรวมถึงกระเบื้อง
หยุดยางแนว
แล้วก็อนุโมทนากับโยมที่ สมทบค่าแรงช่าง มา ก็คือค่าช่าง ก็มี ทางร้าน แม่บ้านดับโน่มีสารวัตรโกศินทร์มีผอ.อะไรนั่นนะอาจารย์ลืมชื่อแล้วผอ.
อืม โฆษณาคือบ่จังซี่
ณภักดิ์
เราประวัติคือบ่จังซี่
แล้วก็มีโยมวรสา ก็ ร่วมสมทบ
ลงไปเลยที่อีสาน
ค่าแรงช่าง ร่วมสมทบค่าแรงช่าง นี่ โอ้ย ระวังมันงัดนั่น ค่อยๆ
เนี่ย
ความแม่น กูก็โยนใส่แม่น
เจ้าเหรอ
คือต้องเป๊ะเลยตัวนี้ ยังค่อย เผื่อไหนจักหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเฮาจังทุบให้มันไหลออก ใส่หลายคือใส่หน่อยก็ยันเอาออก
หลายเป็นที่บ่ลง
มันล้วนๆแล้วมั้ง
บ่ลง บ่ลง
นี่ถ้ากาว ถ้าปูกาวล้วนนี่ จะต้อง ไอ้นี่หน่อยเพราะมันเหนียว แกะยากครับมันต้องเติมต้องอะไร น่าจะอีกสัก2 วันรวมเก็บกวาดเช็ดถู คาดว่า ก็ อาจจะมี ปูรอบศาลาก็คือฟุตบาท แต่ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ เมื่อมี ตังนั่นแหละ เมื่อมีตังก็ค่อยปู เพราะทุกอย่างก็ต้องใช้ ปัจจัย ในส่วนของ แต่ถ้าเสร็จอันนี้ก็อาจจะให้ไปทำห้องน้ำต่อส่วนที่เหลือ ก็คือห้องน้ำโยมเนี่ยมันจะเหลือ ปู เทพื้นด้านนอก แล้วก็ปูกระเบื้องแต่ปูกระเบื้องก็อาจจะยังรอต้องเทพื้นก่อนเพราะงานมันค้างอยู่ ทั้งงานค้างทั้งเงินก็ค้างเขาอยู่ห้องน้ำค่าแรง ก็เลยให้มาทำนี้ก่อน นี่ก็คือ เป็นศาลา เล็ก ศาลาหลังแรกคือศาลาเล็ก ส่วนอนาคตเราก็มีโครงการที่จะทำ ศาลาการเปรียญ ด้านนู้น ที่เห็นเป็น แมคโครยืนจะต้องทำที่นู่นมีเสาเข็มอะไรมาอันนู้นเป็นโครงการในอนาคต
ที่จะสบายบ่
จะเป็นศาลาค่อนข้างจะใหญ่กว่า แต่เราจะต้องใช้ศาลานี้ไป
อยากสบายทำทุกคนไปั
สักพ กจนกว่าศาลานู้นจะ แล้วเสร็จ
ที่เขาจี
นี้ก็ ถ่ายคลิปไว้เป็น บันทึกไว้แล้วก็ส่งมา ให้ญาติโยมได้ดูกันด้วย ญาติโยมที่ สมทบบริจาคมา อะไรต่างๆ ก็เอามาสร้าง เสนาสนะต่างๆห้องน้ำอะไรพวกนี้ นี่คือกระเบื้อง ที่เหลือ จะเป็นกระเบื้อง60 คูณ 60 ในการผสมปูนเราใช้ปูนอันนี้1ถุง
เอาไปกิน
ผสมกับปูนกาว2ถุงแล้วก็ ทราย5บุ้งกี อันนี้คือ เราจะต้องผสมปูนไอเนี่ยปูนกาวเนี่ย เยอะหน่อยเพราะระยะ ยึดเกาะ ของพื้นเดิมเนี่ยมันน้อย แล้วก็มันขัดมันไว้ด้วยมันจะต้องใช้ปูนกาวเยอะหน่อย เพราะมันไม่ใช่พื้นหยาบทั่วไป นี่ก็ 70% ส่วนฝ้าก็อนาคตส่วนไฟนี่อาจารย์เป็นคนติดตั้งเอง กุฏิห้องน้ำพวกนี้ก็ ติดตั้งเองเดี๋ยวไฟจะต้องวิ่งเองค่อยๆทำไป งานไฟได้อยู่ ก็ถ่ายให้ดู นี่คือรอย การปูเกนิโต้ ระวังมันเด่งนั่นนะเนาะมันซ้ำกัน ดีด ลูกที่หลังมัน ปูเกเนโต้ตัวนี้เราจะ ไม่ชิดจนเกินไปแล้วก็ มันก็ชิดแหละแต่ว่าไม่ให้ ร่องเหลือไว้หน่อยนึง จะไม่แบบให้ชิดทุกแผ่น ยกเว้นแผ่นที่มันจะต้องคัด โดนบังคับที่จะต้องชิดเพื่อที่จะ หลบเหลี่ยมคืนมานั้นมันจะต้องชิดแต่ถ้าปกติเขาต้องใช้อันเนี้ย น่าจะครึ่งมิลนะมั้ง ไม่ถึงมิลนะมิลหนึ่ง นี่คือ ระยะแนวขอบ